วันนี้นะครับครูเดียมจะแจกสูตรตารางการฝึกนะครับให้กับนักเรียนทุกท่านนะครับ ซึ่งนักเรียนทุกท่านเนี่ยจะได้รู้ว่าควรฝึกอะไรบ้าง ใช้เวลาเท่าไหร่ในการฝึก และในแต่ละวันควรฝึกอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ
มาพบกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านแรกค่ะ อาจารย์วศินทร์วรรณพัฒน์สิริค่ะ หรือครูเดียมค่ะ
นี่ครูเดียมครับครูเดีย
ครูเดียมเนี่ยเคยเป็น
ม
Voice Teacher นะคะที่สถาบัน KPN Music Academy ค่ะ ท่านมีผลงานร้องเพลงประกอบรายการทีวีหลายรายการปัจจุบันท่านเป็นเจ้าของ
ครับ
D Voice Studio สอนร้องเพลงอยู่ค่ะ
สุดยอดครับ
คุณครูเป็น Voice Teacher ที่สถาบัน KPN Music Academy นะคะแล้วก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ D Voice Studio นะครับอยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณประสิรินะครับเดี๋ยวเราไปดูคำถามจากทางบ้านกันเลยนะครับคำถามจากทางบ้านวันนี้นะครับมาจากน้องเมยนะครับจากสปป.ลาวนะครับถามครูเดียมว่าในการฝึกร้องเพลงเราควรฝึกอะไรบ้างคะครูเดียมและอยากให้ครูเดียมช่วยทำตารางการฝึกให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ ยินดีมากๆเลยครับน้องเมยครับและกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้นะครับครูเดียมจะแจกสูตรตารางการฝึกนะครับให้กับนักเรียนทุกท่านนะครับซึ่งนักเรียนทุกท่านเนี่ยจะได้รู้ว่าควรฝึกอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ในการฝึกและในแต่ละวันควรฝึกอะไรบ้างไปชมกันเลยครับตารางในการฝึกอย่างแรกนะครับคือการฝึกหายใจนะครับอย่างที่2นะครับคือการฝึกสเกลอย่างที่3นะครับคือการเลือกเพลงนะครับความหมายในการเลือกเพลงหมายถึงว่าเลือกเพลงที่ตนเองชอบนะครับเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการฝึกนะครับบางท่านอาจจะเพิ่งเริ่มฝึกร้องเพลงนะครับแต่เลือกเพลงที่ยากเกินไปสำหรับตนเองนะครับก็จะทำให้ท้อได้เลยละครับขั้นแรกแนะนำให้เลือกเพลงที่ชอบจะทำให้เรามีกำลังใจในการฝึกได้ดีจำเนื้อเพลงได้ดีนะครับโดยที่เรานะครับอาจจะปริ้นเนื้อเพลงหรือว่าเขียนออกมาจำเนื้อเพลงได้เช่นกันแหละครับตารางฝึกต่อไปนะครับคือเรื่องของเทคนิคนั่นเองนะครับเทคนิคจะช่วยทำให้บทเพลงของเรานั้นเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นนะครับเพราะโดยทุกครั้งนะครับเราอาจจะร้องเพลงตรงโน้ตเพลงทั้งหมดนะครับแต่ร้องตรงเกินไปไม่มีการใส่เทคนิคเลยบทเพลงก็อาจจะขาดเสน่ห์ได้เช่นกันแหละครับครูเดียมได้ list เทคนิคที่จำเป็นมาให้ทั้งหมดนะครับเทคนิคที่นักร้องควรฝึกมีดังนี้นะครับ chest voice นะครับ mixed voice head voice นะครับเรื่องของ dynamic นะครับเรื่องของ vibrato หรือว่าการทำลูกคอนะครับ crescendo นะครับหรือว่า decrescendo นะครับเสียงดังไปเบาเบาไปดังนะครับและในเรื่องของ scale รวมไปถึงในเรื่องของ belting การทำเสียงสูงนะครับเรื่องของ falsetto นะครับการ movement on stage และอารมณ์เพลงนั่นเองแหละครับโดยจะทำตารางการฝึกไว้ให้ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับในรูปแบบแรกคือฝึกแค่ 15 นาทีนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับและรูปแบบที่ 2 คือการฝึก 30 นาทีนะครับสำหรับคนที่มีเวลามากขึ้นมาหน่อยนะครับและในรูปแบบ 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่มีเวลาฝึกได้อย่างเต็มที่เลยละครับเดี๋ยวเราไปดูตารางกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ฝึกร้องเพลง 15 นาทีนะครับฉบับคนมีเวลาน้อยนะครับ อันแรกนะครับให้เราหายใจวอร์มเสียงนะครับพร้อมกับสเกลไปเลยนะครับ5นาทีนะครับต่อมานะครับให้ฝึกร้องเพลงและจำเนื้อเพลงสักประมาณ 7 นาทีนะครับต่อมาในเรื่องของการฝึกเทคนิคนะครับให้เราเลือกมา1อย่างในการฝึกและฝึกให้สำเร็จนะครับสามารถเลือกได้ตามเทคนิคนะครับที่ครูเดียมได้เรียงไว้ให้เลยนะครับ ตารางฝึกที่2นะครับฉบับคนพอมีเวลานะครับฝึก 30 นาทีนะครับอันดับแรกนะครับให้เราหายใจวอร์มเสียงพร้อมกับสเกลเช่นกันนะครับแต่ให้เพิ่มเป็น 10 นาทีนะครับอันดับ2นะครับให้เราจำเนื้อเพลงและฝึกร้องเพลง 10 นาทีนะครับจากตอนแรกแค่ 7 นาทีนะครับอันดับ3นะครับฝึกเทคนิคนะครับให้เราเลือกมา 2 เทคนิคตาม list ที่ครูเดียมให้นะครับฝึกไปเลยนะครับ10 นาทีนะครับต่อไปนะครับจะเป็นตารางการฝึก 60 นาที ฉบับคนมีเวลานั่นเองครับ1นะครับให้เราฝึกการหายใจอย่างเดียวเลย 10 นาทีนะครับ2นะครับการวอร์มเสียงพร้อมกับสเกล 10 นาทีนะครับ3นะครับฝึกร้องเพลงและจำเนื้อเพลงให้ได้นะครับตรงนี้ใช้เวลา 20 นาทีนะครับอันดับ4นะครับให้เลือกเทคนิคมาเลยนะครับ 3-4 รูปแบบตามที่เราต้องการนะครับในส่วนนี้เราให้เวลาถึง 20 นาทีเลยละครับโดยบทเรียนทั้งหมดนะครับครูเดียมได้ทำคลิปไว้ให้กว่า100บทเรียนนะครับเดี๋ยวครูเดียมขออนุญาตแนบลิงก์ไว้ให้นะครับใต้วิดีโอนี้นะครับทุกท่านสามารถคลิกใต้ลิงก์นะครับและเข้าไปเรียนกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่ dvoicethailand@gmail.com นะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุย Facebook กับครูเดียมได้ที่ D Voice Studio นะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจเรียนคอร์สออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเปิดกล้องเรียนตัวต่อตัวนะครับหรือว่ารูปแบบวิดีโอคลิปนะครับก็สามารถดูข้อมูลได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าสูญเสียความมั่นใจถ้ามีใครมาบอกคุณร้องเพลงไม่ดีนะครับและไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราได้ลงมือทำนะครับสำหรับวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณศิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ